สวัสดีครับวันนี้วันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา สามสิบนาทีครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้า ก็ ผมก็ขึ้นหลังเขา มาดู สวน <coughs> ผลไม้แล้วก็ สวนทุเรียนแล้วปลูกหลายอย่างครับ ปลูกทุเรียน แล้วก็กล้วยหลายอย่าง นี่ครับก็ล่าสุดก็ พริกไทยครับ ผมก็เริ่มลงพริกไทย พริกไทยนี่ ทุเรียนกันนะครับปลูกเมื่อ เอ่อเดือนที่แล้ว กำลัง แตกยอด ปลูกทำเป็นทุเรียนคู่นะ เดือนที่แล้วนะครับนี่ปลูก ปลูกในช่วงหน้าฝนก็ไม่ตายสักต้น เอาปลูกเพิ่มจากเดิม จากเดิมเหลือ เกือบสี่สิบต้นปีนี้ปลูกเพิ่มยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดต้น อันนี้ก็ปลูกเมื่อกี้กล้วยก็กำลังสวย ขาก็ลงครับขา หลายอย่างครับนี่ก็ สับปะรด นี่ครับ อ่าเริ่มลงล่าสุด วันเมื่อวานนี้ครับก็ ปลูก ไม่เหี่ยวนะครับเพราะว่าลงปลูกหน้าฝน ก็ใช้ไม้ เสา แล้วก็อันนี้นี่ก็ เตรียมไว้ ครับ ฝังแล้วก็ เอาพริกไทย ปลูกใส่นะ ครับปลูกหน้าฝนเนี่ยรู้สึกว่าปลูกง่ายพริกไทย ปลูกปั๊บก็ แตกยอดเลยครับนี่ ไม่เหี่ยวเลยนะครับ ปลูกต่อ ลงไว้ ครับเมื่อวานก็เมื่อวานก่อนนะ หนึ่งสอง สาม <coughs> สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด ต่อมะพร้าวสิบเอ็ดสิบสองเห็นบ่มแล้ว สิบสอง แล้วก็สิบสับสิบสามสิบสามที่ สิบสามไอ เสานะครับ ปลูกไว้ ครับ ก็ รู้สึกว่า แตกยอดทันทีเลยไม่เหี่ยวนะครับปลูกในหน้าฝน กล้วยก็กำลังขึ้นฮะ กล้วย กำลังขึ้น สวยเลยนะครับ หญ้าก็เยอะเหมือนกันแต่ก็ค่อยๆถากไปฟันดาหญ้าไป <coughs> ใช้มีดนะครับฟัน กล้วยมันไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยมันก็ขึ้นคุมแล้ว ปลูกเมื่อวานนะ ก็ดูชมต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร ครับ แต่ผมคิดว่า คงจะ เอ่อ ได้ผลอยู่หรอกเพราะว่าผมผมจะดูแลตลอด ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนผมก็ได้ดูแลเต็มที่นะ หญ้า มันขึ้นก็เพราะดินมันดี ครับดินดี นี่สับปะรดเนี่ย หรือหมักนัดนะสับปะรด ปลูกไว้ ปีที่แล้ว ก็เกิดลูกเกิดผลหลายลูกแล้ว ปลูกเป็นแถวยาวเลย ปีนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ปลูกเพิ่มอีก สามสิบ ต้นนะครับ ปลูกใหม่ๆเท่านี้ ครับเป็นแถว หนึ่งสอง สามสี่แถวนะปลูกมาแค่นี้ ก็สามสิบต้นครับอันนี้ไม่อันนี้ไปย้ายนะครับ ย้าย จากที่ปลูกตรงแนวติดถนนนะครับ มันติดกับต้นยูคาลิปตัสมัน ไม่ขึ้นไม่สวยนะครับผมก็เลย ขุด จอบขุดแล้วก็ดึงมาปลูก แถวๆนี้ ซึ่งห่างจาก ต้นยูคาลิปตัส เชื่อว่า มันจะขึ้นเร็ว และก็สวยกว่าที่อยู่อยู่ใกล้ๆต้นยูคาต้นต้นต้นยูคาปลูกใกล้ พวก ต้นผลไม้อะไรเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะยูคามันจะ ไป ทำให้ ระบบน้ำมัน ขาดแคลนนะ ลิ้นจี่ ปลูกลิ้นจี่ หลายๆต้นนะหลายอย่างปลูกนะ อันนี้ก็ปี ปลูกเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็ทุเรียนก็กำลัง แตกยอด <coughs> ก็ รู้สึกว่า มันจะหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะ ปีหน้ายิ่งจะหนาตาขึ้นนี่เยอะครับ เพราะว่าปลูกอะไรเสริมค่อยไปเรื่อยๆมารู้สึกว่าเออจะเป็นป่าสวนสวนผลไม้อย่างเต็มที่แล้ว เออนี่แหละครับเรา มีเวลาก็ปลูกไปเรื่อย มันจะขึ้นเองครับ ผม ท้าไว้อีก สามปีรับรองว่า เป็นป่า สวนผลไม้ทั้งนั้นแหละ นี่ก็มะละกอเสริม สามปีครับสามปีก็เหลืออีก ปีนี้กับปีหน้านี่ คอยดูเลยผมว่า มองไปถนนรถวิ่งวิ่งมาไม่เห็นหรอกเพราะว่าต้นไม้มันจะขึ้นเยอะ ขึ้นสูงนะ กล้วยพวกที่ปลูกไว้นี่ก็จะรับรองว่าขึ้นเต็ม นี่ก็ปลูกแค่ เมื่อกี้ครับเข้าหน้าฝนเมื่อกี้นะกล้วยครับขึ้นโอ้ ฝนลงอีกแล้วครับ ตกตั้งแต่เช้านะฝน หยุดหยุดนิดหนึ่งก็ออกมานะฮะ ตกลงมาอีกแล้ว ทุเรียนปลูกใหม่ ทุเรียนปลูกใหม่เดือนที่แล้วเองนะครับเนี่ย ทำ ทำต้นทุเรียนคู่ดู พริกไทย ปลูกสิตอไม้นะ อันนี้มะนาว อันนี้ก็พริกไทย ปลูกใส่ตอไม้ อันนี้ต้นขี้เหล็กต้นขี้เหล็ก อะไรที่ กินได้ทานได้ ปลูกไว้เลย ไม่พอใจหรือว่ามันไม่เหมาะสมค่อย ตัดทิ้งนะ น้ำ นกกระปูดครับ เดี๋ยวดูกัน มะพร้าวน้ำหอม น้ำในสระ ปลาช่อนเนี่ยออกลูกเป็นฝูงเป็นฝูงนะหลายหลายฝูงนะครับผม เห็น กำลังโต ฝนตกเขียดก็ร้อง ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ รู้สึกว่าสบายใจครับ คันสะคันสะปีนี้หญ้าขึ้นแบบเต็มเต็มเลย น้ำไหลออกจากสระ ทำเป็น ถ้าเขื่อนก็รันเวย์ ให้น้ำมันล้นออกมา จากสระ ถ้าสระเต็มมันก็ล้นออกตรงนี้ฮะ กล้วยก็ปลูกปีที่แล้วปีที่แล้ว หนึ่งปีอะไรขึ้นขนาดนี้ต้นมาตอนนั้นก็เล็กๆนี่ขึ้นโตแล้ว กล้วยปลูกง่ายง่ายครับกล้วย แป๊บเดียวขึ้นไป หน้าแล้งหน้า คิดว่าต้องต้องตัดเพราะว่ามันหญ้าขึ้น เยอะเยอะมากเกิน เพราะว่าสวนผมไม่มี ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าครับสารพิษไม่เอาสักอย่าง รู้สึกว่าขุดดินที่กลางไร่เนี่ยจะเจอพวกไส้เดือนอะไร ก็ก็บ่งบอกถึงดินที่ จะอุดมสมบูรณ์นะ ก่อนเนี่ย เป็น ดินแห้ง ครับ ไส้เดือนไม่มีหรอกครับแต่นี่ขุดตรงไหนก็เออเห็นเห็นไส้เดือน เป็นดัชนีชี้วัดว่าดินกำลังจะ กลับเข้าสู่สภาพที่อุดมสมบูรณ์นะ สระที่สองก็สระที่สองที่สามถัดไป ทีนี้มองไม่เห็นนะหญ้าแล้วก็ต้นไม้ขึ้นคลุมเต็ม จากวันนี้ อากาศปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ฝนลงเม็ดตลอดนี้ก็เพิ่งเพลาๆลงครับก็ เดินออกมาถ่ายคลิปให้ ดูชมนะ อันนี้ก็ต้น มะพร้าวน้ำหอม นี่ก็มะม่วงครับ ใกล้ๆกันไม่เป็นไร ถ้าโตแล้วค่อยว่ากันตัดทิ้งก็ได้ นั่นก็ กล้วยกำลังสวยเลยแต่หญ้ามันคลุมไปหน่อย ว่างๆฝนหยุดตกก็ถางให้หน่อย ทีนี้ก็ปลูกทุเรียนไอ้ปลูกไอ้ มะพร้าวน้ำหอมนะครับสี่ต้นเรียงไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของไร่หลังเขาของผมนะครับ สวัสดีครับ